สวัสดีจ้า เสน่ห์มาแล้ว นำสิ่งดีๆ มีสาระ
และมีประโยชน์
และมีประโยชน์
มาสู่พี่
มาสู่พี่สู่น้องเบิ่ง
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณจ้า
ครับสวัสดีครับผม เสน่ห์มาแล้ว มาพบมาพ้อเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆคือเก่า นำสิ่งดีๆมีสาระและมีประโยชน์มาสู่พี่สู่น้องเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่งนำกันสมุนไพรตัวนี้เสน่ห์มาแล้วนำเสนอตัวใดมื้อนี้ เหมาะสำหรับกับท่านชายที่กำลังอ่อนเปลี้ยเพลียแรง เหมาะกับสำหรับท่านชายที่นกเขาบ่ขันหรือน้องชายบ่ทำงาน ว่าง่ายๆสมรรถภาพทางเพศเบิดบ่มีอารมณ์ทางเพศ เข้ามาเบิ่งพี่น้องเพื่อท่านสิได้ใช้เพื่อท่านสิมีประโยชน์ต่อท่านเนาะพี่น้องเบาแล้วก็ไปพี่น้องผม เว้าแล้วก็ไปแล้วพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันสมุนไพรตัวนี้ผมสิพาพี่พี่น้องมาเบิ่ง นี่คือสมุนไพรที่ เสน่ห์มาแล้ว นำเสนอพี่น้องนี่คือ ใบของกระชายพี่น้อง นี่แหละครับผม เทียบเท่าของเพิ่นกระชายนี่ สำหรับ ท่านชาย เท่ากับโสมเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะ โสมแนวใด กระชายบ้านบ้านเฮากะ กินแนวนั้นแหละพี่น้องเอ้ย นี่แหละเขาเรียกโสมเมืองไทยพี่น้อง เดี๋ยวผมจะขุดทางหักให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่า หากมันเป็นแนวใดสรรพคุณทางยาเพิ่นมีแนวใด เว้าแล้วก็มาเบิ่งพี่น้องมาจัดการขุดเลยพี่น้อง เว้าแล้วก็ จัดการเลยพี่น้อง มาเบิ่ง กระชายที่เฮาปลูกไว้ปีกายนี้ หัวมันเป็นจังไดพี่น้อง เดี๋ยวผมก็สิบอกขึ้นเบิดเด้อพี่น้องเด้อ จะให้มันแพร่พันธุ์ปีหน้าพร้อม นี่แหละครับผมหัวของเพิ่น ที่เฮาได้มาแล้วพี่น้อง นี่คือหัวกระชายนะพี่น้องนะ นี่พี่น้องเนี่ยเดี๋ยวผมก็ไปล้างน้ำก่อน หัวแล้วก็ ล้างน้ำเลยพี่น้อง จะได้ถ่ายสู่พี่สู่น้องเล่าสรรพคุณสู่พี่สู่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เรียบร้อยพี่น้อง นี่แหละครับผม หัวกระชาย ที่ล้างออกมาแล้ว ที่เป็นลักษณะนี้พี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อ ปลูกไว้กินพี่น้องเฮาจังบ่ได้เสียเงินซื้อเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมปิดน้ำก่อนเดี๋ยวผมจะเล่าสรรพคุณสู่ฟัง นี่แหละครับผมกระชาย ที่ผมปลูกไว้เพื่อเอาไว้กิน เพื่อเอาไว้ใช้ กินสดๆก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ หรือเอาไปเฮ็ดน้ำยาขนมจีนใส่ต้มยำทำแกง ก็ได้พี่น้อง เหมาะสำหรับกับท่านชายที่สมรรถภาพทางเพศบ่มี หรือสมรรถภาพทางเพศเบิด กำลังอ่อนเปลี้ยเพลียแรงหรือนกเขาบ่ขัน ให้ท่านหากระชายนี้ ต้มอยู่ต้มกินเด้อพี่น้องเด้อ กินไปจักระยะหนึ่งอาการเหล่านั้น สมรรถภาพทางเพศท่านก็จะเริ่มกลับคืนมา ให้ดีขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ เอาเราสรรพคุณอย่างอื่นพร้อมพี่น้อง หลังจากเสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศแล้วเรียบร้อยพี่น้อง ประโยชน์อย่างอื่น เท่ากับโสมต่างประเทศเด้อพี่น้องเด้อ ประโยชน์ของกระชายนี่ ซอยบำรุงกำลังท่านชาย ซอยเสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศ พี่น้อง แก้กระเพาะ เป็นแผล แก้แผลในกระเพาะพี่น้องแก้อักเสบ ในกระเพาะ กินสดๆก็ได้เด้อพี่น้องเด้อรักษาแผลในปาก พี่น้องรักษาแผลในปากได้อย่างดีเด้อพี่น้องเด้อกระชายเฮาเนี่ย ประโยชน์มีมากมายพี่น้องเพียงแต่คนบ่รู้ แก้กากแก้เกลื้อน กินบ่อยๆพี่น้องจะช่วยลดน้ำตาลในเส้นเลือดได้อย่างดีนะพี่น้องเด้อ วิธีกินกินใดให้ท่านตำบดบดเฮ็ดลูกก่อนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ กินเป็นลูกก่อนเช้าเที่ยงแลงเช้าเที่ยงแลงอาการเหล่านั้นก็สิดีขึ้นพี่น้องช่วยลดความดัน ช่วยลดเบาหวานช่วยลดน้ำตาลในเส้นเลือดพี่น้อง เฮ็ดกินแบบลูกก่อนนะพี่น้องเด้อ อาการท่านสิดีขึ้นพี่น้องกินเช้าเที่ยงแลงเช้าเที่ยงแลง ยังเป็นยาอายุวัฒนะได้อย่างดีเด้อพี่น้องเด้อ เป็นยาอายุวัฒนะซอยเสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศ ให้ร่างกายแข็งแรง เหมาะกับสำหรับท่านชายที่ธาตุลมพร้อมแห้งแรงน้อย น้องชายทำงานบ่ได้ซอยบำรุงกำลัง พี่น้องเอ้ยเพิ่นยังสามารถซอยสลอวัยได้อย่างดีเด้อพี่น้องเด้อบำรุงหัวใจ แก้ปวดข้อแก้ปวดตามเนื้อตามตัว พี่น้องเอ้ยแก้แผลผุพอง ซอยดับกลิ่นปากพี่เด้อพี่น้องเอ้ยสามารถซอยต้านมะเร็งได้อย่างดีพี่น้อง กระชายนี้ เพิ่นยังสามารถซอยต้านมะเร็งพี่น้อง ต้านมะเร็งได้อย่างดีซอยลดน้ำตาลในเส้นเลือด ซอยลดความดันพี่น้องเอ้ย แก้แผลในกระเพาะได้อย่างดีนี่แหละครับผมเขาเรียกโสมเมืองไทยพี่น้องโสมเมืองไทยซอยเสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศได้อย่างดีถ้าท่านกินเป็นประจำท่านสิกินสดก็ได้เด้อพี่น้องเด้อหรือท่านสิตำหรือท่านสิต้มก็ได้พี่น้อง กินเช้าแลงเช้าแลงอาการเหล่านั้นจะกลับคืนมา สมุนไพรทุกตัวก่อนกินก่อนใส่ก็ให้ศึกษาดีๆเด้อพี่น้องเด้อเพราะบางคนแพ้สมุนไพร บางคนก็บ่แพ้ กินแล้วก็ขอให้ท่านอยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บอย่าไข้ให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านอยู่ดีมีแห้งเด้อครับเด้อ ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องครับผม ก่อนกินก่อนใส่ก็ให้ถามแพทย์แผนไทยหรือแพทย์แผนโบราณเด้อพี่น้องเด้อว่ากินแนวใดใส่แนวใดเนาะพี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้ก็ขอจบครับผมขอบคุณครับบ๊ายบาย